พี่น้อง ซื้อรถมือสอง บ่แม่นว่ามันสิดีเสมอไป ผมถามเลยว่า คันมันถ้าดีก็มี คันมันบ่ดีก็มีถ้าเฮาบ่ตรวจสอบแล้ว แห้งตกไก่นะครับซื้อรถดีบอกตรงๆเลย ถามว่าตรวจสอบอย่างแน่คันนี้ได้อย่างแน่ เบื้องรถแบบไหนแน่โดยเฉพาะรถเก่าๆนั่น รถเก่าๆนี่ยากที่สุดเลยพี่น้องบอกซื่อๆรถเกินสิบปีอะยาก นะครับแล้วจะเอาราคาดีๆถึกๆอ่ะมันก็หายากอยู่แล้ว แต่ผมก็หายากคือกันคันนี้ผมประมูลมาคือกัน นะครับเอาเฮ็ดหยังให้แน่พี่น้องแล้วเบิ่งยาง ไม่อันนี้ให้เพื่อ คู่นานะครับ ยางคู่นาเอาให้ไหม มาตากล้องจะช็อกกับอันเสียงอันเขาเจ้ายิงมาเร็วๆเออเขาเจ้าทำงานไปภายใน เบาะหุ้มให้ไหมนะครับ อันนี้จอลูกค้าสั่งมานะครับจอลูกค้าสั่งให้ผมใส่ให้นะครับเป็นจอแอน Android นะครับขนาดเก้านิ้วเลยนะครับนี่รายการมีอย่างแน่อ่ามาไป บอกเลยเลยยาวปัญหางว่าวนะครับเราทำอะไรให้บ้างนะครับบอดหลอดไฟหลอกไฟลีนะครับเขาเห็ดให้ น้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่องกล่องเครื่องโซล่ากล่องโซล่ากล่องอากาศ นะครับน้ำยาหล่อเย็น แบตเตอรี่ไหมนะครับ มา ฝาปิดหม้อน้ำนะครับน้ำมันเบรก สายพานเล่าเลียนนะครับ แล้วอีกอย่างอีก กันสาดหลังนี่ นี่กันสาดหลัง นะครับยางล้อหลังบ่ได้เปลี่ยนให้พี่น้อง ขัดเปลี่ยนให้เบิดผมบอกแต่ผมบอกมานี่ก็จักหมื่นแล้วภาษีพรบอีกนะครับถามว่าถ้าเขาจะซื้อ แบบราคาถูกๆเลยนี่มันก็ได้อยู่แต่ส่วนมากผมว่ามันบ่ค่อยจบนะครับมันบ่ค่อยจบมาเบิ่งฝาทองฝาท้ายบ่มีชนเด้อคันนี้คันนี้ที่ว่าเฮ็ดอันเขาเฮ็ดสีมานั่นล่ะผมไปเฮ็ดสีเติมนะครับเออเขาเฮ็ดสีมานั่นล่ะ ภายนอกภายในเดี๋ยวเบิ่งกันแล้วไปเบิ่งในคลิปนะครับไปเบิ่งในคลิปเลยว่ามันเป็นจังได สวยแล้วตะกี้มันสีแตกอยู่ตรงนี้นะครับนี่เบิ่งเลยนะครับตอนนี้เขาเฮ็ดสีมาให้เรียบร้อยแล้วบ่ได้ย้อมนะครับบอกนะครับบอกให้พี่น้องได้ฮู้กันไปเลย นะครับ พื้นท้ายพังพรมนะครับภายใน ล่างทำความสะอาดเบิดแล้วซักบอกซักพรมอีหยังเรียบร้อย ระบบองค์ระบบแอร์นะครับ เติมน้ำยาเพิ่มเข้าไป คันนี้แอร์บ่หัวบ่ตันอันแอร์เนี่ยเขาบ่รู้พี่น้องคันใส่งานไปแล้วมันค่อยเปลี่ยนเด้มันบ่แม่นว่าซ่อมรื้อให้ทุกอย่างเบิดทุกอย่างทุกแนวนะครับว่าซื้อๆสองแสนข่อยก็จังสิขายได้คันสิขายแสนหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันขายบ่ได้แน่นอนเอาพี่น้องเอาฮ้อนเหงื่อแตก มา แล้วนี้นี่ นะครับ อ่าภายนงภายในบัดนี้ของเครื่องบัดนี้เป็นยังไงนะครับน้ำยาหล่อเย็นฝาหม้อน้ำเขาเปลี่ยนให้ไหมนะครับฝาเก่าซึ่งบ่ได้นะครับน็อตบ่มีขยับฝาหน้าตาเดิมท้ายเดิมคันนี้สวยมากๆนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ไหมนะครับ ธนยศเรียบร้อยนะครับนี่ธนยศนะครับมนอหนูหายไปใส่บุญนี่ อ่าเป็นพี่ท่านพี่ยศเลยนะฮะลุกระดับ การก็เกิดปัญหานะครับ ซึ่งภายหลังมันอาจเกิดขึ้นแต่ขนาดเขาตรวจสอบให้ปานนี้แล้วรายการที่ผมเขียนไว้นี่บ่แม่นหน่อยนะครับคือเขาเฮ็ดให้เบื้องต้นเลย service ก่อนเลยแต่ว่าอนาคตมันต้องได้ซ่อมบ่ซ่อม แต่ว่าซื้อไปตอนนี้อย่าเพิ่งซ่อมนะครับเพราะว่ามันมี อ่าเฮาได้ดูแลให้เรียบร้อยเบิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคันนี้เหลือป้ายทะเบียนนะครับเหลือป้ายทะเบียน ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันพี่น้องเหือแตกเบิ่งแน่เหือแตกเหือแตน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันพี่น้องคุ้มว่าคุ้มบ่เอาผมเฮ็ดให้นะครับ ถ้าว่าบ่คุ้มต้องไปหาของถือกว่านี้นะครับเราไปซ่อมนะครับพี่น้อง มันบ่ดีสุกอย่างดอกรถมันหลายปีแล้วแต่ถามว่าไอ้เฮาดีมันดีนะครับมาเบิ่ง มีกระจกแตกหน่อยนึงก็เลยก็เลยเปลี่ยนยางใหม่ให้เพิ่นนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนยางใหม่ให้เพิ่นคู่หนึ่งเพื่อปลอบใจมันนิดเดียวนะครับบ่แตกมันเป็นสะเก็ดก้อนหินนะครับแตกจุดตรงนี้นะ อ่าก็เลยบ่ได้บ่ได้เปลี่ยนนะครับพอติดฟิล์มติดหยางแล้วบ่ได้เห็นนะครับเพราะได้เฮาบ่ได้เห็นมันมันบ่ได้เบิ่งตะกี้มันมีสติกเกอร์อิหยังพาดอยู่ผมก็บ่บ่แน่ใจหรือว่าเขาติดฟิล์มดำมันก็เลยบ่เห็นนะครับเพิ่งมาเห็นตอนติดฟิล์มใหม่นะครับมันก็เลยเพิ่งเห็นตรงนี้มานะครับอันนี้แหละครับคือ ฟอร์ดแรนเจอร์ปีสองพัน เอ่อสองพันสิบหรือปีห้าสามมือนั่นบอกลูกค้าไปหาซีบ่แมนนะครับ หาอ่ารถปีห้าสามนะครับ จดจดหาซีหรือเปล่าไม่บ่แน่ใจสภาพนี้เนี่ยพี่น้องซื้อไปใส่พี่น้องบ่แม่นซื้อไปซ่อม